นี่ละเท่าไหร่จังซี่คืองามคักแท้
60ค่ะอันนี้40 นี่นะจ๊ะ40ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้50 อ๋อ40ก็บักงาม <laughs> กล้วยเรางามไม่ดีเลย โอ้มาเอาไปขายคือเก่านะอู้คือมาแตะเดิกแท้ แม่นเบิดบ่น่ะ อิหยังก่อนนะแม่ปลาเข่
เอาไปแม่
บ่แม่นยังสดๆอยู่บ่ครับหยังเลยแม่โอ้บักหอย ยายเรางมบักหอย <laughs> ผมว่ามันนั่งหาหยังนั่งหาบักหอยถุงจักบาทล่ะครับเนี่ย
20 บาท
ถุงละ20 บาทโอ้ย พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมมื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันพุธบ้านหนองผือ ตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตลาดเช้าวันพุธหนองผือบ่ได้มาดนแล้วครับผมบ่ได้มา โอ้ตั้งแต่เพิ่นเริ่มหว่านข้าวพุ่นเด้อครับเด้อ 2-3 เดือนแล้วครับที่บ่ได้เข้ามา นะ เบิ่งทีละ แม่เรา โซนนี่สิเป็นโซนของปลาปลาน้ำโขง หลายอย่างครับนะแม่เรานั่งขาย
นั่งขายอยู่นี่ล่ะมาซอย
เราขัวเก็ดให้เรียบร้อย
เสียขี้เรียบร้อย
ก็เอิ้นอีหยังก็บังให้เรียบร้อยเนาะแม่เนาะ
แม่
ปลาย้อนโลเท่าไหร่นะครับ
โลละ200จ้ะ
โลละ200นะครับเด้อปลาตัวบักใหญ่หนึ่งนะเราบักกลางบักให้เรียบร้อย โซนของปลาหรือลำไยกับลำไยปลา <laughs> เดี๋ยวเราก็นั่งขายอยู่นี่ทุกวันพุธแหละครับผมปลาเราเอ้ยทุกเสาร์วันพุธนั่งอยู่นี่แหละครับ อันเดียวเฮ็ดเป็นชิ้นจังซี่โลเท่าไหร่ครับนี่ โล150เด้อครับเพิ่นใส่ปลาอีหยังเด้ ปลาโจกครับแต่ว่าบ่ทันได้หมักเนาะครับเนาะเฮาเฮ็ดเป็นชิ้นให้เนาะครับ มักส่วนใดเลือกเอาครับผมเราเฮ็ดเป็นชิ้นให้อย่างดี นั่นนะบักลำไยบักลิ้นฟ้าลิ้นไม้มีเบิด น้องบ้านเฮาพุ่นผู้เฒ่าผู้แก่หาปูหาปลาไปกิน <laughs> ได้หยังแน่ล่ะครับโอ้ยคันว่าหิวเซ่ <laughs> กาม นะ เบิดแตะเฮ็ดแล้วก็เป็นปลานี่แหละ
ยกขึ้นให้เพิ่น
โอ้อันอีหยังก่อนนะแม่ปลาแข่
เอาไปแม่
บ่แม่นยังสดๆอยู่บ่ครับนี่เบิ่งนี่เด้อจับเพิ่นเบิ่งนะห่วยว่ามันยังดิ้นอยู่เว้ยว่าเพิ่นขายโลเท่าใดนี่แม่
200จ้า
โล200นะครับเด้อปลาแข่แล้วว่ะเออ
มักอยู่เด้อ
<laughs>
มักแล้ว
โอ้มักแล้วเอียบให้เรียบร้อย
เอาโลดตัวนี้
ขัวเจ็ดให้เรียบร้อยเลยครับปลาย้อนก็มีปลาขาวปลาหยัง
ว่าบ่ต้อง
พร้อมเลยเนาะครับเนาะไปฮอดพร้อมปิ้งพร้อมทอดโลด <laughs> แม่เราเอาปลาขาว
เห็นได้
พุ้นน่ะ ยาวไปโซนนี่สิมันโซนพวกปลาน้ำโขงครับ เราเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นส่วนไว้แล้ว นี่เบิด มักแบบใดเลือกเอา เลือกเอาครับ แล้วสิแบบปลาแห้งก็มีครับ โอ้ย แม่ไข่นี่ขายเป็นโลบ่ครับ หรือจั่งใด
ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับ
โลละ 150
150 นะครับเด้อ ไข่ปลา
100 บ่
เนี่ยเราเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้เบิดแล้ว
100 แม่นบ่
อ้าว
มันบ่ฮอดคัก ก็เลยเหลือน้อยเดียว
ย่างเข้าไปเบิ่งข้างในดู ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเพิ่นขายอยู่ใต้ฮ่มหมากตะขบ หมากตะขบ หมากตะขบพุ้นนะ บักแตงพอแล้ว เฮ็ดเป็นกองเป็นกอง
20 ครับ
กองละ 20 ไว้พอเนี่ย ปาด หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปดหน่วย 20 บาท <laughs> ถุงกะใหญ่ เอาใส่แล้วล้นถุงอีก <laughs> โอ้ เออ พี่น้อง แนวค้าแนวขายบ้านเฮานี่ล่ะ
20 บาทครับ
นั่งขายอยู่ใต้ฮ่มบักขบ ผักบีสี่ใบ ครับ ใต้ฮ่มตะขบ บางคนเพิ่นก็เอาโต๊ะเอาหยังมาตั้งว่า บางคนก็แบกับพื้นไปเลย ง่ายๆ เลยครับบ้านเฮา นั่นเจียวแม่เนาะ
แก้ว แก้ว
เอา นี่เนาะพี่น้อง ของว่านี่เบิ่งนะ โอ้ย กบนา โลเท่าไหร่ครับกบนา 160 นะครับเด้อ โตกำลังพอดี พอดี <laughs> ของแม่เรา 120 โตบักใหญ่หนึ่งแล้วว่า ปลานี่เด้แม่ ปลาเคาะ ปลาดุกนี่เด้
ปลาดุก 100 เดียวจ้า
เอ้ย ปลาดุก 100 เดียว ไก่บ้านก็มีเด้อครับเด้อ แบบสุกก็มี มาลัดกัน มาลัดกัน <laughs> ทางพุ้นล่ะก็ลบมาทางพี้ตัว ย่างมาลัดกันยังวะ พุ้นน่ะ เขียดอีโม่เรา เทิงกบ จักบาทละพี่ 50 บาทเด้อครับเด้อ ปลาดุกเราล้มควันให้แล้วก็มีกบ กบบ้าน กบเลี้ยง ไก่บ้านมีเบิด พี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งนำกันครับ เสียงเพลงก็ดังขนาด บรรยากาศคึกคื้น นี่กล้วย กล้วย กล้วย ว่าต้นกล้าเราถามหากล้วยอยู่นี่ นั่นละ ที่เราก็ขายคือเก่า หม่องเก่าคือเก่า มุมเดิม <laughs> อาหารตะหลอกทะเลก็มี จานละ 100 บาทคือเก่า ปลามงปลาหมึก เราก็เฮ็ดเป็นจานละ 100 บ่ทันได้เฮ็ดอยู่มื้อนี้ เฮ็ดบ่ทันของกะมา <laughs> นี่พี่น้อง กุ้ง ปลาหมึกเรา มีเบิดครับ มุมนี้แหละ มุมเดิม มุมประจำของเรา ยังเลาะเบิ่งนำกันครับผม
เออ ถ้ามันใส่บ่ได้เดี๋ยวมันเป็นมึนๆ ดอก เป็นคือเมาๆ ดอก ตาเล็บ 20 บาทพี่คุณส้มพี่ สองตาเล็บจ้า
ออกกะกงกะเกียว บักข้าวโพดต้ม มีเบิด มักแบบใด ตะเว็นกำลังขึ้นแล้วพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นแล้ว ของฮั้วของสวนเฮา บักบวบ บักแตง ถุงจักบาทครับ บักแตงนี่ 20 บาท 20 บาท ผมลอกกองไว้บักใหญ่หนึ่ง ตอนเดี๋ยวใส่ถุงแล้วอยู่ โอ้ย อันนี้หน่อไม้อีหยังก็เพิ่น อันหน่อไม้ไร่บ่เพิ่นครับ จักบาทครับนี่ 20 บาทนะครับเด้อ หน่อไม้ไร่เราก็ 20 บาท นี่ละถุงละ 20 มะระน้อยก็ 20 บักแตงก็ 20 บักบวบก็ 20 <laughs> แม่เราซ่อนหน่อไม้ไร่ หวายนอน หวายน้อย มีเบิดนะครับเด้อ มาหาเลาะเบิ่งได้ ครับ บรรยากาศสีสันตลาดนัดบ้านเฮาครับผม ตลาดเช้าหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีของเฮาครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาวๆ เข้าไปข้างใน พี่น้องเฮามาหาซื้อแนวอยู่แนวกิน ติดเส้นนี้เลยครับ หนองผือกุดข้าวปุ้น ข้างหลังสิไปกุดข้าวปุ้นครับ สิไปหนองผือ เลี้ยวขวาก็สิไปอำเภอเขมราฐ
ก็สิซื้อเลขตัวเก่า ซื้อวันแม่ มันเคยออกนำหลัง เดี๋ยวเขาบอกอยู่ คนว่า 94 คนว่า 93 มันออกไปเลย
ย่างเข้าไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง คนกำลังหลั่งมาแล้วครับ เริ่มสวย คนก็เริ่มมาเรื่อยๆ ตลาดนัดบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะครับผม แนวอยู่แนวกินแบบบ้านๆ หาเลาะหาย่างเบิ่ง บรรยากาศสีสัน ตลาดนัดบ้านเฮา โอ้โห ฝีมือเติบเลยเนี่ย แม่เราเลี้ยงขึ้นได้นะ
บ่ฮอดง่ายหรอกเนาะ ถ้าได้ผู้พ้อกันน่ะเนาะ รับรองว่าบ่ฮอดง่ายนะ
เอาดองเก่าข่อย ดองเก่า
พวกกัน โอ้ย สวนกันไปสวนกันมาอยู่ดีละ เออ เอา ไป เนี่ยพี่น้อง แม่เรา
เอาบ่ติ่งด้วยเนาะ มันเป็นน้ำเลยสิ เป็นน้ำได้
คือเก่าครับผม ปิ้งไก่ คือเรา ยาวๆ ยาวๆ เลย เตาบักยาวหนึ่งครับผม ปิ้งไก่แซ่บนะ ปิ้งหัว ปิ้งตับ ปิ้งไต เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งจักหน่อยก่อน เฮาจั่งสิมาซื้อปิ้งไก่นำลาว ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเรื่อยๆ เลยครับผม
โอเค ได้ ได้ จะเอาตัวนั้นล่ะ
ตรงบักถั่วดิน
ปลากดครับ
เอาเป็ดให้เขาหิ้วไปส่ง
ปลากดไปตกมาก
นี่เป็ดนี่ เอาที่ร้านลูกรถไทยนี่
อยู่บ้านช่วง
ปลาเรา
แต่ว่าบ้านเมีย
แยกเนื้อคือกันได้บ่นี่
แล้ว
แม่เราห้องก็มาบ่ทันได้นับอยู่พุ้นนะเอ้ย 100 ต่อ 100 เท่าไหร่ละแม่มื้อนี้ 100 ต่อ 120 เด้อพี่น้องเด้อ โตใหญ่ๆ คือเก่าพุ้น ลี้อยู่ใต้ใบไม้เอ้ย แล้วได้มาห้าหกสอบหนึ่งเด้อพี่น้อง ฟ้าวมาเด้อ อยู่ใต้ฮ่มคูนนี่ละเบิดนี้จากเด้อ มาก็ฟ้าวนับมันบ่ทันลูกค้าละ แล้วเรากำลังนับ โตใหญ่ๆ คือเก่า ครับ น้องมาตอน โอ้ย มันเป็นยุคขวยมดแดงนี่แม่พุ้นน่ะ เทใส่ขวยมดแดง 100 ต่อ 120 ครับผม ตลาดเช้าวันพุธหนองผือครับ เนี่ยพี่น้อง อยู่เรื่องกินบ้านเฮา ข้าวโพดข้าวเหนียวต้ม 20 บาท บักถั่วฝักยาว 10 บาท ครับ แนวอยู่แนวกินบ้านเฮาหลาย บรรยากาศตลาดนัดบ้านเฮาน่าเดินที่สุดครับผม บรรยากาศสีสัน
เป็นข้าวโพด ชุดละ 20 ชุดละ 20
เอา บ่ได้ไปส่งโรงเรียน
เอาขามาเล่นฟังพี่นำพี่น้อง ขนมวงขนมหวานแนวอยู่แนวกิน ของแม่เล่าก็มี
หมกปลา หมกไก่ หมกหน่อไม้
อันนี้เด้อแม่ ลาบหยังนี่
อันนั้นก้อยปลาดุก
ก้อยปลาดุกจักบาทครับเนี่ย
20 บาท
20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ของบ้านเฮาถุงละ 10 บาท 20 บาท มีแกงเห็ด อ่อมกบ แกงขี้เหล็ก ครับ หมกอีหยังเนี่ยครับเนี่ย
หมกไก่ หมกปลาค่ะ หมกหน่อไม้
หมกไก่ หมกปลา หมกหน่อไม้ โอ้ คนเรากำลังเฮ็ดสดๆ เลย แม่นหยังล่ะครับน่ะ
อันนี้ลาบผักกันจองค่ะ
โอ้โห ลาบผักกันจองก็มีเด้อพี่น้องเบิ่ง
แม่นค่ะ จะรสชาติคล้ายๆ ลาบเทา
คล้ายๆ ลาบเทาอยู่แล้ววะ ลาบผักก้านจอง โอ้ หลายอย่างเลยครับเด้อ แนวกินบ้านเฮา ปิ้งไก่ ปิ้งหมู ส้มผัก มีเบิดทุกอย่าง เขาขายอยู่โซนฝั่งพี้ละครับ เสื้อผ้า นี่คือกัน มาเลาะเบิ่งได้ครับผม ย่างไปนำกันครับ
ถึงไม่รวยก็เด่นเช่นใครเขา
แนวอยู่แนวกินนะ มีแม่เล่า มีฮอด โอ้ มีฮอดลาบเทาบ่แม่
แม่น
ลาบเทา แกงหน่อไม้ แกงหวายบ่ครับน่ะ
จ้ะ
โอ้
กบ อ่อมหอย
อ่อมกบ อ่อมหอย ลาบปลาตอง
ปลาตอง
<laughs> อันนี้ลาบหยังกันแม่
ลาบปลาตองตัวนี้ตัว
โอ้ แบบขั่วเนาะครับเนาะ อันนี้ลาบปลาตองดิบ โอ้ ลาบเทา โอ้ แม่เรามีหลายอย่างเลยครับเด้อ ลาบไก่ ลาบเป็ดก็ยังมีอีก แกงขี้เหล็ก ซุปหน่อไม้ โอ้ แม่ขายถุงเท่าไหร่นี่ครับ
ว่านี่ 20 บาท ซุปหน่อไม้ 10 บาท
โอ้ ซุปหน่อไม้ 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ของกินบ้านเฮาบ่ได้แพงเด้อครับเด้อ 10 บาท 20 บาท โอ้ มาเลาะตลาดบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ ลาบเทา 20 บาทของแม่เรา อันนี้ลาบเป็ดติแม่
จ้ะ ลาบเป็ด 30 บาท
เอาลาบเป็ดนี่แหละนำแม่ไปกินกันนะ คือเป็นตาแซ่บแท้ ลาบเป็ด ลาบเป็ด แม่เราอะ แม่ขายทุกนัดแม่นบ่ครับ วันพุธก็อยู่นี่ตลอดแม่นบ่
จ้ะ อ๋อ ขายแต่วันพุธ
ครับ เพิ่นมีทุกเช้าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเช้าหนองผือเฮา ตั้งแต่เช้าเลย แม่เราก็ขายอยู่นี่ล่ะ ขายทุกวันพุธแล้วว่ะ ขอบคุณครับ นี่พี่น้องได้แนวกินแล้วเฮา ลาบเป็ด ซุปหน่อไม้แม่เรา 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ของกินบ้านเฮาบ่ได้แพงนะ มาหาเลาะเบิ่งได้ครับ นะ เฮาขึ้นไปเทิงๆ นำกันพุ้นล่ะ เลาะย่างออกไปหารถหาลาเฮา จังใด นี่แต่ผู้เฒ่าผู้แก่จะแม่นดู ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาบ่อยู่ซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่เพิ่นดูนะ แม่เราขายหยังแหน่ผู้บาท บักเขือ บักพริก บักม่วง หมากแข้ง ขนมหวาน แม่เฮ็ดชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย ชุดละ 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเนี่ย โอ้ย เฮ็ดเองเบิดเลยบ่แม่เนี่ย พี่น้องเบิ่งเนี่ย 10 บาท เอาอีหยังดีวะ ซอยแม่เรามีข้าวโพดนำนี่กันนะ ว่ามันมีเหรียญ 10 อยู่เด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ หาเหรียญนำแม่เราก่อน นั่นแหละ แม่เราขายอยู่นี่แหละ จังซี่ก็ 10 บ่แม่ อันนี้แหละครับถุงหนึ่ง เดี๋ยวผมมาใส่ถุงนำกันก็ได้ จังบ่เปลืองถุง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่พี่น้อง แม่เรานั่งขายอยู่นี่ล่ะ ทุกเช้าวันพุธเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเช้าหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลเฮาครับผม มาเลาะเบิ่งได้ แนวอยู่แนวกิน 10 บาท 20 บาท บ่แพงครับผม ของแม่เรามีของหวาน มันสิมีสองซอยนะครับ ซอยหนึ่งก็ยาวลงไปพุ้นละ อีกซอยหนึ่งก็อยู่ข้างล่าง สิเป็นกับข้าวกับหยัง ซอยนี่สิเป็นซอยเสื้อผ้าพี่น้อง แต่เพิ่นก็มานั่งขายกับข้าวขนมขยังนำ เลาะเบิ่งได้ครับ พืชผักทางการเกษตร บักถั่ว บักแตง มีหมด ช่วงนี้หลายก็สิแม่นลำยอกลำไยครับ ไปเบิ่งนำกัน แตงหน่อยเรา ขึ้นไปเบิ่งเรื่อยๆ นำกันครับ โซนนี่คนบ่ค่อยปานใด เพราะว่ามันสิเป็นโซนเสื้อผงเสื้อผ้า แต่ว่าก็มีแนวอยู่แนวกิน ผลขนมหวาน หลายอย่างนะครับ
มันสิพดได้ บ่แม่นดอก เจ้ามีคือ ไปเบิ่งแน่ ซื้อไว้พุ่นมันเหลือตา
<laughs> ติบคงติบข้าวกะต่านะครับ เด้อ ซอยครับ ย่างเลยออกไปพุ้นก็สิเป็นพวกขายต้นหมอกต้นไม้ ขายปลาดงปลาแดก คีบเอาเลย
เชื่อไหมค่ะ เชื่อไหมค่ะ แล้วธรรมดา เอาไปสิหาให้ เอาไปทอดเลยกันเบิด
ครับ เอาพี่น้อง หลังจากเฮาขึ้นมาข้างบนแล้ว นี่ล่ะ นำรายทางจั่งซี้เพิ่นก็ยังขายคือกันนะครับเด้อ นำรายทางก็ขายผักเมซี่ใบ ข้างทาง ไปพุ้นก็สิไปหนองผือ เลี้ยวซ้ายลงไปปทุมราชวงศา อำนาจเจริญ ยโสธรครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปอำเภอเขมราฐ ส่วนข้างหลังผมนี่ไปอำเภอกุดข้าวปุ้นครับผม มาเบิ่งนำกันดูพี่น้องว่ารายทางนี่เพิ่นขายอิหยัง ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นี่ล่ะ กำลังกินข้าวเลย โอ้ แซ่บปะน่ะ แซ่บปะ แซ่บ <laughs> เอ้า พ่อใหญ่บ่ได้มาบ่อองมื้อนี้ ลาวบ่ได้มาลงตลอดบ่ เฮาลงอยู่ บ่ได้มาอันบ่หนองผือ โอ้ ใหญ่บ่ได้มาเลยครับเด้อ มีแต่ลูกชายกับลูกสะใภ้มา เนี่ยลาวบ่ได้มา โอ้ย แต่แซ่บ
ก็เลยเป็นได้
หมูย่าง
ได้แล้วเนาะ เอาทีละ
นะครับ มีสี่ใบ รถกะหลายเด้อครับเด้อ โลละ 10 บาท 14 โล 100 เด้อพี่น้องเด้อ กินจังได๋โพดโพ ยามเพิ่นถืกก็ถืกคัก โลละ 10 บาท 14 โล 100 คักขนาด หิ้วเซ่ความละว่า โพดหลายอีหลีปีนี้ แก้วมังกร 14 โล 100 พี่น้อง ไปเบิ่งเรื่อยๆ เด้อ โอ้ย มันใหญ่แล้วเหลือกอีหยังเนาะ แล้วคือนั่งคือง่อมขนาดนั้นนะ แม่นหยังเลยแม่ โอ้ บักหอย ยายลาวงมบักหอย ผมว่ามันนั่งหาหยัง นั่งหาบักหอย ถุงจักบาทล่ะครับเนี่ย
ถุงละ 20 บาท
ถุงละ 20 บาท โอ้ย เนี่ยพี่น้อง บักหอย บักหอยบ้านเฮาไปงมมาแต่หนอง ตาโคกตาหนองนะ
20 บาท
แล้วก็นั่ง
เพจหยังจ้านี่ เพจหยัง เพจเดียวมั้ง
เบิ่งแม่พี่น้อง ต้นหมอกต้นไม้ก็มีเบิดนะครับเด้อ ที่เราบักนาวก็จนเป็นหน่วย มักแบบใดมาเลือกเอา มีเบิดกับตลาดบ้านเฮา เอ้า พี่มาซื้อหยัง ครับ
มาอ่านรอเบิ่งมา
หาเบี้ยผักเบี้ยต้นไม้บ่ครับ
ได้บักเขียบนะ
ครับ นี่พี่น้อง ของพี่เรามีทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งทุกเช้าวันพุธ เข้าไปนี่ก็สิมันซอยเดียวกันกับที่ผมซื้อลาบเป็ดนำยายเราครับผม เพราะว่าสิมีสองซอย ซอยหนึ่งสิใหญ่ ซอยอีกซอยหนึ่ง ผักเราก็วางขายนำรายทาง ยาวไปพุ้นละพี่น้อง เอาย่างไปอีกบ่ทันสุดเด้ เลยรถหกล้อนี่ไปก็ยังมีอีกเด้อพี่น้อง นำรายทาง คนเข้าไปในเทศบาลตำบลหนองผือเพิ่นก็ยังมีวางขายเด้อครับ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่อยู่ครับ ทุกเช้าวันพุธ ตลาดบ้านหนองผือครับ นะ พี่พาน้องเลาะไป สุดทิมนี่ก็สิเป็นพันธุ์ปลาพุ้นนะ เฮ้ย โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับเด้อ ปลาเรา ปลามีแต่โตบักใหญ่หนึ่ง เอาไปนี่ตามๆ เลย บ่ต้องให้เหงื่อ บ่ต้องท่าให้มันใหญ่ยาก ปล่อยลงมื้อนี้พร้อมกินเลยครับผม โตใหญ่ๆ กันเลย พุ้นนะ ยาวไปพุ้นล่ะครับ ก็สิมันขายปลา ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ มันก็สิ ส่วนมากก็สิเป็นปลา แต่ว่าฝนมันบ่ตก หน้าฝนก็จริงแล้ว ฝนบ่ตกโดนแล้วพี่น้อง เอา นี่นะ นี่เราก็ขายปลา ขายปลา ครับผมพี่น้อง